ร้านรับคนละครึ่งเปล่า ไปดูไปถามดิ
ไม่รับ
เนี่ยมี เอฟ ซี ถามเนี่ย
ไม่รับค่ะ
ไม่มีเข้าโครงการคนละครึ่งเหรอ
รัฐบาลเขาไม่ได้อนุมัติให้
ไม่อนุมัติใช่ไหม รัฐบาลไม่ได้อนุมัติให้ โครงการคนละครึ่ง ที่จริงน่าจะ อนุมัตินะอย่าร้านเข้าราดแกงเนี่ย ก็น่าจะโครงการคนละครึ่งนะเงินมันได้กระจายไปคนยากคนจนนะครับ ถ้าอย่างเซเว่นอีเลฟเว่นเนี้ย ไม่ต้องให้คนละครึ่งแล้วครับเพราะเขารวยอยู่แล้วไปเอาพวกคนไทยดีกว่า ที่ขายของโจห่วยอะไรเนี่ยอนุมัติไปเถอะคนละครึ่งคนละครึ่งลูกชิ้นปิ้งก็คนละครึ่งหมูทอดก็คนละครึ่ง แต่ไอ้ที่เขารวยๆนี่ไม่ต้องคนละครึ่งนะครับ แต่ร้านผมก็อาจจะมองว่ารวยแล้วก็ไม่คนละครึ่งก็ไม่เป็นไรผมว่าไอ้โครงการคนละครึ่งนี่ดีนะ เงินไปไปหมุนในระบบ เศรษฐกิจจะดี เฮ้ยถ้าคุณไม่ใช้เนี่ยยึดคืนนะ จำเป็นต้องใช้แล้ว
ใจตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ
ใช่ไหมกลัวเขายึด มันหมุนไงมันหมุนเงินมันหมุน แต่ถ้าแจกหมื่นหนึ่งเลยเงินก็ถึงชาวบ้านเหมือนกันดีไหมมันเก็บอะ มันเก็บบางคนแม่งไปซื้อหวย ส่วนใหญ่จะซื้อหวยซะเยอะ <laughs> นะ อันนี้บังคับผมก็ว่าดีโครงการคนละครึ่งนี้ตลาด ตลาดดีเลยครับตลาดคึกคักเลยนะผมไม่รู้ใครคิดนะ มันทำมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลลุงตู่แล้ว